สอง ที่ ใช่ พี่ชายชื่ออะไรพี่
สนับสนุนโดยโอป้าแอนด์มาบีเชค ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคขอบคุณที่ทำให้วันนี้
ตำรวจตอนอยู่ตามหน้าที่
ยาสีฟันเซาเฟช ลูกอม
มันต้องรู้อยู่แล้วพี่ชาย อ่าผมชื่อบอสครับ อ๋อเอาแน่นอนครับชื่อผมผู้นำอยู่แล้ว <laughs> แต่เช้าเลยแต่เช้าเลยตำรวจ ขอบคุณมากครับพี่ อ่าเสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสครับผู้ชมครับ กระแสวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ พบกับคุณสติสสองตัวนะครับนี่ อ่ะ ก็ไลฟ์สดครั้งนี้นะครับ เป็นไลฟ์สดแรกนะเอ้ยไม่ได้ไลฟ์สดสิเป็นวิดีโอ เพราะว่าเนื่องจากไลฟ์ไม่เป็นนะครับ ก็ขออภัย ด้วยนะครับ ที่ผมทำไปแต่ก่อนเนี่ย อาทิตย์ก่อนผมไม่สบายครับ ก็เลยพักผ่อน งอแงนะ อ่ะโอเค อ่ะสู่เรื่อง โหนกระแสวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนโดนหลอกไปมากกว่าสี่ล้านสองพันห้าร้อยหกสิบแปดล้านครับ อืม ก็ อืม เป็น รายการนี้ครับเพิ่งทำสดๆร้อนๆอ้าววันนี้พบกับคุณไอเจลกับคุณสติชนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ ก็ ไม่มีคนมาเล่นเลยเราก็ต้องพูดคนเดียวนะ เพราะมีเพราะจะเกิดมาคนเดียวไม่ได้เกิดมาสองคนสามคนนะ อ่ะเรื่องเกิดอะไรขึ้นครับ คือเรื่องเป็นงี้ครับ คือผมอ่ะ ก็ เล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเงินออกไปอย่าง กระทันหันครับ อ่ะแล้วคุณแอนเจลเหรอครับมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คุณแอนเจลครับ เรื่องก็ กังวลเหมือนกันค่ะ อ่ะ เขาน่าจะจำไม่ค่อยได้เพราะ ผ่านไปสิบวันแล้ว อ่ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเปิดทีวี อือหือ ก็
มาไม่น้อยกว่าสามเดือนแล้ว
ขอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ พอสอ่ะโอเคครับ ก็ กระซา เนี่ยไม่คน เออว่าคุณน่ะไปซื้ออะไรนะลอตเตอรี่ใช่ไหมเราโดนหลอกนะอ่ะโอเคเขาจำไม่ได้นะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ทุกคนที่เป็นศึกโหนกระแสนะครับ
สนับสนุนโดยไฟ ไฟไลปรับผ้านุ่มพรีเมียมสอง สนับสนุนโดยยาสีฟันซอฟเฟช ชาบูสมุนไพรไลโอ
โหนกระแสนะ ครับก็ยังเป็นประเด็นใหญ่กันอยู่นะครับเรื่องราวของแผงไฟ
เราสู่รายการโหนกระแสครับทุกคนครับ ก็ ตอนนี้ เขาจำได้แล้ว อ่ะโอเค จำได้แล้วใช่ไหม จำได้แล้ว นี่ต้องซี คุณโดนหลอกไปกี่แสนกี่ล้าน สามสิบล้านอุ้ยสามสิบล้านนะทุกคน อ่ะ ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย อันนี้ โอป้าแอดชูบ้าบีเชคนะ สั่งซื้อที่ตะกร้าได้นะ ก็ เดี๋ยวกินก่อนนะ ใครเคยกินแล้วแท็กมาด้วย อร่อย ที่กินน้อยๆไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่กินน้อยๆอย่ากินเยอะๆอ่ะโอเค ก็ ต่อไปนะไม่สบายครับ
ว่า มันช้าเรื่องกัน
ต่อไปนะ
ตา
อ่ะ ก็ คุณเล่าสิเรื่อง คือคุณอยากจะบอกว่าอะไรนะ อ๋อ คุณไม่พูดคุณทำไมคุณไม่พูดล่ะครับ อ๋อ อะไรดีครับพี่หน่วงมัน คือผมมาเล่นโทรศัพท์อยู่ดีใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแต่มันแจ้งเตือนว่า เงินอยู่เหลือศูนย์บาทในธนาคาร คุณใช้ธนาคารอะไรธนาคารธนาคารอะไรนะ ธนาคารกรุงศรี คุณเป็นคนจังหวัดอะไรคะ คุณเป็นคนจังหวัดอะไร สมุทรสาคร คุณเป็นคนอะไรอ่ะ คนแหวครับ ไม่ใช่อยู่จังหวัดอะไร ลำปางแต่ชื่อเลย เออโอเค อยู่ลำปางแต่อยู่แต่ชื่อเลย ชื่อเลย ชื่อเลยแต่ว่าอยู่ลำปางอ่ะโอเคงงไปหมดแล้ว อ่ะ โอเคครับชมครับ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องโหนกระแสนะครับเพราะมันเป็นประเด็นใหญ่
เอา สามสี่สอง สนับสนับสนุนโดยโวแก๊ส ดิโอบาทพลาสเตอร์ยาบรรเทาปวดกล้ามเนื้อ ชู
ฉัน ต้องอยู่
กลับมาสู่รายการ
เอ้ย กลับมาสู่รายการโหนกระแสครับช่วงครับก็ ก็วันนี้จะมีรายการใหม่ครับชื่อว่า เทียเยอะกันหลัวครับช่วงครับจะเป็นรายการการ์ตูนครับ ก็ วันนี้ เดี๋ยวผมก่อนไหม ก็เอาคุณพูดมาซิเรื่องเกิดอะไรขึ้น อ่าโอเค คุณอาจจะบอกว่าคือคุณน่ะไป เฮ้ย ไม่ใช่เลย อ่ะโอเค อ่ะโอเคครับช่วงครับ พักสักครู่กลับมาครับช่วงหน้าช่วงช่วงนี้พบกับ คุณสติ๊กใหญ่ครับ จะพบกับคุณสติ๊กใหญ่นะครับ คือสูงช่วงขายของนะ โอเคครับ
มัน จะจอไป หา ไปบ่ได้ จะจากที่คนที่ใจ บ่
วันนี้พบกับคุณสติ๊กใหญ่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้มีโปรเด็ดมานะโอปป้าแอนอันทูบาวีเชคครับ ปักตะกร้าได้แล้วตอนนี้นะคะ อ่ะก็ ถ้าจะมีอีกรสหนึ่งนะรสชานมไต้หวันนะอันนี้เป็นรส เฮสนัทบราวนี่นะขอบอกว่าอร่อยมาก ผมบอกเลยนะครับนี่เดี๋ยวกินให้ดู ผมชอบรสนี้ที่สุดมันเข้มมันอร่อย อ่ะโอเคครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ หมดเวลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ เวลาหมดผู้ชมครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กลับมาสู่รายการโหนกระแสครับทุกคนครับ ก็คุยกับฝั่งทางของคุณสตีฟกับคุณแอนเจลครับ ก็ตอนนี้ ผมยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะ เนื่องจากมาใหม่ครับ ลืมถ่ายข่าว ข่าว ข่าวเช้าดีวันทาเด็ดการครับลุงครับ เดี๋ยวไปถ่าย ไปถ่ายครับ เดี๋ยวตัดต่อลงนะ เอา อันนี้ถ่าย อันนี้เอาไว้ อันนี้ใส่อันหลังนะ ขอทุกวันครับ เช้าดีวันมาก่อนนะ เช้าดีวันลงก่อน แล้วก็ช่วงเวลาจัดการลงหลัง ก็หมดเวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับนี่ แยกฟันโซฟิชเข้มแต่ดีนะครับนี่ นี่ครับ ก็แล้วก็มีเออสำลีก้านนะครับนี่แล้วก็มียาดมหงไทยนะครับ แล้วก็มีลูกอมอันนี้นะครับนี่มีลูกอมอันนี้ ต่อไปก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ โอปป้าแอนจิว่ามันเชคครับ เนี่ยก็แค่เปิดฝาใส่น้ำแล้วก็เขย่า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 แบบนี้ แล้วก็กินได้เลย หวานเจี๊ยบอ่ะโอเคครับก็หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับอืม
ปกติเนี่ยตรงนี้สี่ทากรีดไหมคะถ้าไม่กินข้าวไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าคือ
ฉันอ้าง แล้วมันเป็นคน